กับอศักดิ์สิทธิ์ยืนยันว่ารัฐบาลไทย
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยมาวัดกุดแห่กับมาพ่ออศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ
รัฐบาลไทยเฮารัฐบาลไทยเฮาวันที่ 1 กองสลากออก อักษรมงคลออกมาบนบวกล่างคือ 97 แน่นอนครับผม
ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนค่ะ เพิ่นห่วมเว้า
97 แน่นอนครับผม
อยู่ค่ะ เพิ่นสิได้ตัวใดมาไปฟัง
ท่านติดต่อ อักษรมงคลของวัดกุดแห่กับให้เล่นชุดเดียวเลยครับ53เท่านั้นครับผม
เพิ่นเนาะค่ะ
ให้ซื้อตามเวลาครับผมซื้อเดี๋ยวนี้ลงทุนเดี๋ยวนี้ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าให้ลงทุน มันมีบนบวกล่างครับ รัฐบาลให้เฮา ทุกทุกงวดหรือทุกทุกเดือนของเดือนปีหนึ่งจะมี 12 เดือนเดือนหนึ่งจะมีสองครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ให้เฮาหย่อลงมาให้ลงทุนแค่นี้ครับผมสำหรับงวดประจำ
ค่ะ
จักตัวค่ะ
วันที่1 กุมภาพันธ์นี่ครับผม
จักโตค่ะอาจารย์
ของเราเน้นเรียน
นี่คือกุดแฮครับผมผมให้ชุดเดียวครับผมไม่ต้องไปลงทุนหลายตัวครับผมกุดแฮ
ค่ะ
รับประกันในเลยครับรับทรัพย์แน่นอนครับกุดแฮ
ค่ะ
อาจารย์ถือนิ่งๆนะคะ
ค่ะ
นะครับผมกุดแฮกุดแฮเก็ตหาหาเก็ตไม่
อาจารย์
สไตล์อาจารย์แล้วเนี่ย
ต้องซื้อครับผม
ชื่อหาสามเลยแม่นบ่คะ
ซื้อ53ตัวเดียวคือผู้งบหน่อยครับผม
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับผู้งบหน่อยคือพร้อมรับทรัพย์ทันทีที่นี่ครับผมเข้าใจนะครับเนาะคือท่านมีงบหลายซื้อละหลายตัวกับเพราะว่าอักษรบางคนแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมให้ผู้งบหน่อยคือชุดเดียวคือเป็นเอกลักษณ์ของอศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์จะให้อักษรมงคลให้ FC เฮาและพีแอดมินทุกๆช่องนี่รับทรัพย์แน่นอนคือให้ชุดเดียวนิยมให้ชุดเดียวนี่คือเป็นเลขของกุดแฮครับอักษรมงคลของกุดแฮคือ53ครับผม
ค่ะ
5397
ครับครับผม
ค่ะ
อาจารย์ถือนิ่งๆนะคะ FC เวียนหัว
ครับผม คือเข้าใจเนาะครับเนาะ
จ้า
ค่ะอาจารย์ค่ะ
รับทรัพย์แน่นอนครับผมงวดวันที่
รับจับแน่นอนเนาะค่ะ
รัฐบาลให้เฮางวดวันที่1นี่ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
53 เน้นๆเนาะค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ยังบ่ทันได้แล้วอยู่จ้ะอาจารย์ภาคต่อเพราะว่าอันหัวก็เปิดคลิปต้องเว้าให้ได้10
โอ้คือจังซี่ครับผม
นาที
FC ของกันที่แอดมินนี่
ค่ะ
ที่จะลงทุนคือ
อาจารย์ชื่อหยังคะ
อศักดิ์สิทธิ์ครับอศักดิ์สิทธิ์
อศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะอศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะ
นี่คืออศักดิ์สิทธิ์ครับผม
ค่ะ
คือจะ ให้ FC เฮาไปลงทุนรัฐบาลไทย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อจะให้สมุดเขียนใหม่เพราะว่าเพิ่น
เขียนออกมาเขียนออกมา
เอามันของเราเอาเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อน
สิกลับแล้ว แม่น เดี๋ยวเด้อศักดิ์สิทธิ์สวัสดีค่ะ
ทุกช่องครับผมสวัสดีครับผมและ FC ทุกท่านครับผม
ช่องยายน้อยพารวยช่องอัชรา
ครับผม
แม่นางพารวย
ชาแนลเด้อค่ะ แม่นางพารวย
แม่น้อยพารวยค่ะ
ผมก็ขอให้ FC ติดตามเรื่อยๆเพื่อจะได้รับทรัพย์ก้อนโต
ค่ะ
รวมอนุโมทนาผลบุญร่วมกันคืออศักดิ์สิทธิ์ผมในอศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์ให้อักษรมงคลงวดวันที่1กุมภาพันธ์ปี2565นี้เพื่อจะให้ FC ของพีแอดมิน ไปลงทุนเพื่อพร้อมรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
ค่ะ
รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนงวดวันที่1กุมภาพันธ์นี้รัฐบาลไทยเขาประกาศออกมาแล้ว
ค่ะค่ะ
ประกาศออกมาแล้วครับคือรางวัลที่1สองตัวล่าง รางวัลที่1ตัดออกมาสองตัวบนกันว่าง่ายๆคือเป็นรัฐบาลไทยเอางวดวันที่1กุมภาพันธ์นี้ออกมาแล้วคืออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์จะให้ชุดเดียว FC เข้าไปลงทุนคือก่อนจะให้อักษรมงคลของผมนี่ผมจะให้ของกุญแฮก่อนเพราะว่าผมอยู่กุญแฮตอนนี้
ค่ะจ้า
ผมอยู่กุญแฮมาทำพิธีนะ นำครูบาอาจารย์เพิ่นอักษรมงคลกุดแฮผมจะให้ชุดเดียวคือเก่าเป็น53ครับผมแต่ว่าเป็นของกุดแฮด้วยครับผมนะ
ค่ะ
ให้ลงทุนบนบวกล่างก็ได้หรือล่างบวกบนก็ได้แต่ว่ารับทรัพย์แน่นอนเหมือนกับอศักดิ์สิทธิ์คือเก่าเพราะว่ารัฐบาลไทยเฮามีผมจะอศักดิ์สิทธิ์จะให้อักษรมงคลบ่เกิน2ชุดเพราะรัฐบาลไทยเฮามันจะออกทุกงวดทุกงวดงวดละ
ค่ะ
เดือนละ2ครั้งปีหนึ่ง24ครั้งเข้าใจป่ะครับ12เดือนละ24ครั้ง แต่ว่า ให้ FC เฮาเหมือนเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่อักษรมงคลชุดนี้53ของวัดกุดแฮครับผมยืนยันนี่ครับว่าของวัดกุดแฮครับผมนี่53คือบ่ต้องไปเพื่อนให้753มันบ่ครับผมอักษรแต่ว่า
375เพิ่น
ให้375
ค่ะ
แต่ว่าผมให้อักษรมงคลที่คันกุดแฮเขาก็คือ53 บ่เข้าบนกับเข้าล่างกัน FC ยังพอสิเข้าใจแล้วครับผม
ค่ะจ้ะ ค่ะ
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 แต่ว่านี่ของอศักดิ์สิทธิ์ให้ชุดเดียวคือกันครับผมงวดก่อนผมให้มาแล้ว92ฟันล่างอย่างเดียว
ค่ะ
ค่ะ
ฟันล่างอย่างเดียว92 FC เฮารับทรัพย์ไปแล้วแต่ว่างวดนี้ของอศักดิ์สิทธิ์ให้97ชุดเดียว ครับผมชุดเดียวเพราะว่า อักษรมงคลรัฐบาลให้เฮาออกวันอังคารออกวันอังคารประจำวันที่1ปี2565นี่ออกวันอังคารครับผม
จ้ะ
เวลาดีก็คือ 15:30 น.เอาบอกตรงๆคือเวลาดี
ค่ะ
15:30 น.รัฐบาลไทยเฮาออกได้แค่ชุดเดียวครับผมคือ97
ค่ะ
97
97
ค่ะ
รับทรัพย์แน่นอน FC ลงทุนเดี๋ยวนี้รับเดี๋ยวนี้พี่แอดมินไปลงทุนเดี๋ยวนี้ได้รับทรัพย์เดี๋ยวนี้แน่นอนเพราะว่ารัฐบาลไทยเฮาออกแล้วออกมาแล้วครับผมรัฐบาลไทยเฮา คือ97นี่ครับผมชุดเดียว
ออกแน่นอน
ออกแน่นอนค่ะ
ครับผมรับทรัพย์รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนครับผมรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์รับประกันค่ะ
อาจารย์รับประกันยืนยันเนาะ
ครับผม
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะเนาะ
คือ
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะนะชัดเจน
ชัดเจน
ให้เพราะว่ารัฐบาลไทยเฮาไม่บนทั้งล่างครับผม
เลขเพิ่นบ่หลายชุดเนาะค่ะเนาะ
เลขเพิ่นมาชัดเจนเพิ่นมาให้เด้
เอาว่าสิกัน FC ครับผมกัน FC ของพี่แอดมินยังงงอยู่
ค่ะ
กันล่าง ออก53บนก็ต้องออก 97กันล่างออก97บนก็ต้องออก53เข้าใจป่ะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
รัฐบาลให้เฮาจะเน้นแค่2ชุด
ค่ะ
รัฐบาลได้เฮาทุกงวดทุกงวดทุกงวดพี่ที่ FC ของท่านไปลงทุนพร้อมรับทรัพย์ก้อนโตครับว่าศักดิ์สิทธิ์นี่มันจะมี2ชุดแค่นี้ครับผม
ค่ะ
เฮาจะบ่ได้เว้าถึงรางวัลที่1ถึงรางวัลที่5และ3ตัวท้ายและ3
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตัวหลังคือผมให้อักษรมงคลจะไม่เกิน2ชุด เน้นจะให้เน้นให้ชุดเดียว คือ97ครับผมของผมนี่คือ97แต่ว่าอันนี้เป็นของกุดแฮครับผมคือผมต้องเชื่อกุดแฮนํครับเพราะเป็นของกุด
ค่ะ
จ้ะ
แฮที่มาอยู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นมันก็ตั้งให้เลขกุดเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
นํแต่ว่าของอศักดิ์สิทธิ์97คือมันนี่ถามมายังงงเอารัฐบาลให้เขามี2รางวัลเข้าใจป่ะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ให้1ชุดแต่มี2รางวัล
ค่ะ
เข้าใจป่ะครับกันยังงงอยู่
ค่ะบน <laughs> บนล่างอะค่ะ
เข้าใจ
คือให้1ชุดแต่ว่ามี2รางวัลก็เรียกล่างออก97มันก็เรียกเลขบน
จ้ะ
รางวัลหนึ่งที่เขา
ค่ะ
ก็ยังบ่เข้าใจ เพราะรัฐบาลให้เฮามันผมให้ชุดเดียวแต่ว่ามีสองรางวัล
ค่ะ
มันก็เลยเป็นสองชุด แต่ว่าผมให้ชุดเดียว
ค่ะ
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 ของอศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าอันนี้ของกุดแฮผมก็
จ้า
เชียร์กุดแฮธรรมดานะครับเนาะ FC เฮาไป
ค่ะ
ค่ะ
ลงทุนเพื่อจะได้รับทรัพย์ก้อนโตเพื่อร่วมอนุโมทนาผลบุญร่วมกันแน่นอนครับผม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซื้อบนก็ต้องซื้อล่างด้วย
สาธุสาธุค่ะ
ถูกต้องครับผม ไม่ต้องกลับ
บอกง่ายๆเด้อไม่ต้องกลับซื้อบนก็ต้องซื้อล่างด้วย
อศักดิ์สิทธิ์ไว้กลับ กันเบ้าแบบเอกลักษณ์ของอศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องกลับชุดเดียวไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ เน้นแค่บนกับล่าง
ถูกต้องครับผม
เน้นๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เน้นบนกับล่างไม่ต้องกลับของ
เน้นๆเลย
100%
อศักดิ์สิทธิ์
เนาะค่ะเนาะ
เด้อผู้ใดเคยติดตามเป็น
ค่ะ
FC อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์จะเข้าใจเลยว่า เลขไม่หลายตัวแล้วเน้นชัดเจน
ค่ะเน้นชัดเจน
เน้นชัดเจนแล้วพอชัดเจนอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์จะไม่ปล่อย
ครับผม
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์จะบ่ปล่อยเด้อค่ะ
ครับผม
นะนี่คือ
สมกับฉายาว่า
สม อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
อาศักดิ์สิทธิ์ชัดเจน
สมฉายา
ยกตัวอย่าง
ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจน
อย่างกุดแฮเฮาให้มา375ผมให้53เลยกุดแฮ
เน้นให้เลย53 เน้นเลยค่ะ
ครับผมก็ต้องไปเรียน6ประตูกันว่าง่ายๆครับผม
ตัดให้เลยค่ะ
53เลยเนาะค่ะเนาะ
คือเป็นเอกลักษณ์ของอศักดิ์สิทธิ์ครับผม
ประหยัดงบด้วย
ค่ะ
รับทรัพย์แน่นอนรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนครับผมร่วมอนุโมทนาผลบุญร่วมกัน
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ถ้าบ่ชัดเจนอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ก็บ่ให้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ
เคยเจออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์รอบนอกอาจารย์มีตัวเลขเด่น
จ้าขอบคุณ
บ่มีเรื่องงวดนี้บ่ปล่อยก็คือไม่ปล่อย
ครับผม ครับผม
งวดนี้ปล่อยไปว่าชัวร์
ครับผมรับทรัพย์แน่นอน
อาจารย์คะชัวร์
ครับ
รับทรัพย์แน่นอนกี่เปอร์เซ็นต์คะ
การเป็นเกินร้อยครับผมคือเกินร้อยคือเต็มที่แล้วครับผม
เกิน 100% ค่ะเต็มที่เลยนะคะมั่นใจได้เลย100%นะคะอาจารย์
ครับผม ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะมั่นใจได้100%เด้อค่ะ FC เลขอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่ซื้อบนซื้อล่างแค่นั้นเน้นซื้อบนซื้อล่าง
ครับผม ครับ
ค่ะ
เน้นบนเน้นล่างก็คือรางวัลที่หนึ่งกับรางวัลเลขท้ายสองตัวนี่ให้เน้นแค่นี้
ครับผมถูกต้องครับ
เอาว่าง่ายๆภาษาเฮาเข้าใจก็คือบนล่างเนาะค่ะ
ครับผม
บนล่างรางวัลที่หนึ่งกับเลขท้ายสองตัวพูดภาษาบ้านเฮาก็คือบนล่างอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะศักดิ์สิทธิ์สมชื่อเด้อค่ะพี่น้องงวดที่แล้ว 92งวดที่แล้ว92เข้าตรงๆไม่ต้องกลับเด้อค่ะพี่น้อง
ครับผม
เข้าตรงๆไม่ต้องกลับงวดนี้เน้นมาอีกแล้ว9ยังอยู่
ถูกต้องครับผม
แต่จะบนหรือจะล่างไม่รู้ ให้เล่น
รู้ครับคือถูกต้องครับผมคือให้เก้าเจ็ดเกินไปเลย
ให้ 97ไปเลย
ให้ FC เข้าไปลงทุนเก้าเจ็ดไปเลย
ไปลงทุนเลยเนาะค่ะ
ครับผม
ไปลงทุนได้เลยเด้อค่ะเลข97นี่
ครับผมครับผม
เอา53ของกุแทไปกันแม่น้ำเนาะค่ะอาจารย์
ครับคือเฮาอยู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นเฮากับปล่อยให้เพิ่นนำหาก
ค่ะ
FC อยากลงทุนเลขกุดแฮก็คือ53ผมจดให้ชุดเดียว
53ไปเลยเน้นให้เลยค่ะ
มันเป็นเลข 6 ชุดเข้าใจป่ะครับผม
ค่ะไม่ต้องไปกลับ6ประตูให้มันเหนื่อย
ที่ผมยัง ครับผมถูกต้องครับผม
มันดีได้ลงทุนลอตเตอรี่หลายใบเนาะอาจารย์มันเปลืองงบประมาณ
ครับผม ผู้งบน้อยผู้งบน้อย
สำหรับคนงบน้อยนี่คือเพิ่นเข้าใจสำหรับคนงบน้อย เน้นไปเลยลอตเตอรี่ไปเลย10ใบเลย5397นี่มันออกบนคุณก็ได้เงินมันออกล่างคุณก็ได้เงิน
ครับผม
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับเลยถ้า53เป็นล่างคุณก็ได้เงิน97เป็นล่างคุณก็ได้เงิน
เอาท้ายคลิปแล้วให้อาจารย์อวยพรให้กับ FC เนี่ยค่ะ
ครับ สวัสดี FC ก็ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามแม่น้อยพารวยนะครับผม
ค่ะ
ยายน้อยพารวยค่ะ
ยายน้อยพารวย
ยายแม่นางพารวย
ครับแม่นางพารวย ให้ติดตามไปเรื่อยๆครับผม พร้อมจะรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน ร่วมอนุโมทนาผลบุญแน่นอน FC เฮาได้รับทรัพย์แน่นอน ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์
ก็ขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์หลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมื้อนี้ค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้แนวทางตัวเลขสำหรับคนงบน้อย เน้นๆ ให้เลยบนล่างเด้อค่ะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ